สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ ในวันนี้เป็นวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนแบบลากเส้นลีลามือกัน เดี๋ยวครูไมค์มีวิดีโอ นิทานให้นักเรียนชมหนึ่งเรื่อง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
ปูกับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยซื่อตรง ไม่เคยทรยศหักหลังใคร แต่งูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายามตักเตือนอย่างไรก็ตาม แต่มันกลับไม่เคยฟังและไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลย จนในที่สุด ปูหมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนอีก มันจึงตัดสินใจใช้ก้ามอันใหญ่โตหนีบงูจนตาย ขณะที่งูกำลังจะสิ้นใจ ตัวของมันได้คลายออกมาเป็นเส้นตรง เจ้าปูจึงพูดขึ้นว่า
ถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนตัวที่นอนเหยียดยาวอยู่อย่างนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกงย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายก็ตาม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องปูกับงู นักเรียนสนุกกันไหมคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนหยิบแบบลากเส้นลีลามือสำหรับอนุบาลขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดคัด13 เส้นค่ะ ในวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะคือเส้นล้อรถค่ะ เส้นล้อรถคล้ายๆเส้นล้อเกวียนเลยถูกต้องไหมคะ แต่มีหัวลูกศรที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นหัวลูกศรอยู่ตรงนี้แล้ว ให้นักเรียนเริ่มเขียนที่ตรงนี้นะคะ จับดินสอให้ถูกวิธีค่ะ จิ้มเอาไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆโค้งค่ะ ค่อยๆโค้งเลยเป็นวงกลมให้ไปถึงหัวลูกศรเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนเปิดหน้าสุดท้ายค่ะ หน้านี้ไม่มีการเขียนอะไรแล้ว แต่จะให้นักเรียนระบายสีผีเสื้อน้อยกับดอกไม้และตัวหนังสือเก่งมากเลยคนเก่ง ให้ครูไม้ด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลย แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูไม้ดูนะคะสำหรับวันนี้ครูไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย